สิงคโปร์เป็นหนึ่งในเมืองที่มีภาพลักษณ์แตกต่างออกไปในแต่ละช่วงเวลา กลางวันคือมหานครธุรกิจที่เต็มไปด้วยตึกระฟ้า ศูนย์การค้าขนาดใหญ่และย่านเศรษฐกิจที่ไม่เคยหยุดนิ่ง แต่เมื่อแสงอาทิตย์ลาลับขอบฟ้า เมืองนี้กลับพลิกโฉมเป็นอีกโลกหนึ่ง โลกที่เต็มไปด้วยเสียงดนตรีแสงไฟระยิบระยับจากริมแม่น้ำและบรรยากาศคึกคักของผู้คนที่ออกมาใช้ชีวิตยามค่ำคืน ธุรกิจยามค่ำคืนหรือ Nightlife ในสิงคโปร์ไม่เพียงแต่เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมการพักผ่อน แต่ยังเป็นหนึ่งในกลไกขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่สำคัญดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้มาเยือน หากพูดถึงจุดหมายปลายทางหลักของ Nightlife ในสิงคโปร์ชื่อแรกที่มักจะถูกนึกถึงคือ Clarke Quay พื้นที่ริมแม่น้ำที่ในอดีตเคยเป็นท่าเรือการค้า ปัจจุบันได้รับการพัฒนาให้กลายเป็นย่านความบันเทิงเต็มรูปแบบที่ผสมผสานทั้งบาร์ ร้านอาหาร ผับคลับ และสถานบันเทิงที่มีชื่อเสียงระดับนานาชาติ Clarke Quay กลายเป็นสัญลักษณ์ของ Singapore River ยามค่ำคืน และสะท้อนให้เห็นว่าธุรกิจ Nightlife ที่นี่ไม่ใช่เพียงเรื่องของการดื่มกิน แต่ยังเป็นเรื่องของการสร้างประสบการณ์ที่ยากจะลืม ความน่าสนใจคือการเติบโตของธุรกิจ Nightlife ในสิงคโปร์ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างไร้ทิศทาง ทุกย่างก้าวถูกกำกับและควบคุมด้วยระบบกฎหมาย โดยเฉพาะกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการจำหน่ายสุรา รัฐบาลสิงคโปร์มีการกำหนดชัดเจนว่าใครสามารถขายสุราได้ ขายได้เมื่อไรและขายได้ที่ไหนทั้งหมดนี้ถูกควบคุมผ่านระบบใบอนุญาตสุรา หรือที่เรียกว่า Liquor Licence ธุรกิจบาร์ผับคลับและร้านอาหารที่ต้องการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จำเป็นต้องยื่นขอใบอนุญาตดังกล่าว และต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์อย่างเข้มงวด เวลาการขายสุราหรือ Liquor Trading Hour จึงเป็นหัวใจสำคัญที่ส่งผลโดยตรงต่อรูปแบบธุรกิจ Nightlife หากเปิดขายได้ยาวนานธุรกิจก็มีโอกาสสร้างรายได้มากขึ้น และสามารถรองรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการใช้เวลาในเมืองจนถึงเช้ามืด แต่หากมีข้อจำกัดเข้มงวดธุรกิจก็ต้องปรับกลยุทธ์เพื่อทำกำไรในช่วงเวลาที่ได้รับอนุญาต ความจริงข้อนี้เห็นได้ชัดในกรณีของ Clarke Quay และ Singapore River ที่มักเป็นพื้นที่ทดลองนโยบายใหม่เกี่ยวกับการขยายเวลาการจำหน่ายสุรา หรือ Extended Liquor Trading Hour การขยายเวลาจำหน่ายสุราในสิงคโปร์เป็นประเด็นที่ได้รับการถกเถียงอยู่เสมอ ระหว่างมุมมองของผู้ประกอบการที่เห็นว่านโยบายดังกล่าวช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ เพิ่มความคึกคักและทำให้เมืองน่าดึงดูดยิ่งขึ้น กับมุมมองของฝ่ายที่ห่วงใยปัญหาสังคม เช่นความปลอดภัยความสงบของผู้อยู่อาศัยในละแวกใกล้เคียง และปัญหาที่อาจเกิดจากการดื่มสุราเกินควบคุม ในหลายปีที่ผ่านมาสิงคโปร์ได้มีการกำหนดเขตควบคุมการขายสุรา รวมถึงจำกัดเวลาในบางย่านแต่ก็ยังคงมีพื้นที่อย่าง Clarke Quay ที่ได้รับการผ่อนปรนหรือทดลองมาตรการใหม่ๆ ธุรกิจ Nightlife จึงต้องปรับตัวอยู่ตลอดเวลาบางแห่งเลือกจะยื่นขอขยายเวลาจำหน่ายสุราเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่นิยมใช้ชีวิตกลางคืนถึงตีสามตีสี่โดยเฉพาะในคืนวันศุกร์และวันเสาร์ที่ถือว่าเป็นช่วงพีคแต่บางแห่งกลับเลือกที่จะไม่ขยายเวลาเพราะมองว่าฐานลูกค้าของตนเองนิยมมารับประทานอาหารและดื่มในช่วงหัวค่ำมากกว่า หรือเพราะมองว่าต้นทุนในการเปิดร้านต่ออีกชั่วโมงสองชั่วโมงไม่คุ้มค่ากับรายได้ที่เพิ่มขึ้น Clarke Quay เป็นตัวอย่างของพื้นที่ที่สะท้อนความหลากหลายนี้ได้ดีที่สุด ภายในระยะทางสั้นๆ ริมแม่น้ำเดียวกันคุณจะเห็นทั้งไนท์คลับที่เสียงเพลงดังกระหึ่มและมีคิวรอหน้าประตูยาวเหยียด ร้านบาร์เล็กๆที่มีวงดนตรีสดขับกล่อมอย่างอบอุ่น ร้านอาหารริมแม่น้ำที่นักท่องเที่ยวต่างชาตินั่งดื่มไวน์พลางชมวิว และแม้แต่ผับสไตล์อังกฤษที่เน้นบรรยากาศสบายๆมากกว่าการดื่มด่ำจนดึกดื่นเจ้าของธุรกิจแต่ละรายจึงมีมุมมองไม่เหมือนกันต่อการขยายเวลาจำหน่ายสุรา Singapore River ในฐานะพื้นที่หลักของ Nightlife ยังมีบทบาทเป็นเวทีทดลองนโยบายรัฐอยู่บ่อยครั้ง เมื่อรัฐบาลเปิดโอกาสให้ธุรกิจสามารถขอขยายเวลาจำหน่ายสุราได้ถึงตีสี่ในคืนวันหยุดสุดสัปดาห์ ผู้ประกอบการบางรายก็รีบคว้าโอกาสทันทีเพราะเห็นว่าจะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวและแข่งขันกับเมืองใหญ่ระดับภูมิภาคอย่างกรุงเทพมหานคร โตเกียวหรือฮ่องกงได้ขณะที่อีกหลายรายกลับใช้วิธี wait and see หรือรอดูผลก่อนเนื่องจากไม่มั่นใจว่าการเปิดยาวขึ้นจะนำมาซึ่งกำไรจริง หรือจะสร้างปัญหาใหม่ที่ตามมา สิ่งที่น่าสนใจคือ Nightlife ของสิงคโปร์ไม่ใช่เพียงเรื่องของบาร์และผับ แต่ยังรวมถึงความบันเทิงในรูปแบบอื่น ๆ เช่น ดนตรีสดศิลปะการแสดงเทศกาล